เอาเหรอ
แบงค์แบงค์มาแล้วแบงค์ ตาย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 สอง โอ้แบงค์
พี่ลงอยู่
แบงค์ออกมายิงมาดิ ตายแล้ว
โอ้ยไม่ตาย
ตายหนึ่ง
โอเคน้องพี่ไม่มีของไม่ เพิ่งกลับมาเล่น ไม่เล่นภาค
ตายหมด ตายลาเซอร์ตาย
กูสิบเก้าดิ
น่าเบื่อ เฮ้ยพี่ตอน
โอ้เอจีจีแตกเอจีจีแตกไอ้ก้อน ตาย เฮฟวี่เฮฟวี่บนบ้าน ตาย เฮ้ยตายหนึ่งแตกน้องอ่ะ ตาย ตาย เกือบ ตาย ตายหนึ่งตาย ตาย เดี๋ยวตาย ตาย
แต่ถ้าเป็นวอลมันจะจะได้ประมาณเจ็ดบาท เรา
บอยแบนด์เลย
สองร้อยยิงมันวะ เฮ้ย
โอ้ตัวยังเอาอีก
เอาดิ
อีกโอ้เต็มเลย
อุ้ยโดนเวทเวทไก่
ใครยังเดินอีก
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ตายเพชรเตรียม
เอาแต่
ควาย
เข้าไปเปิดเดี๋ยวลองปิดแล้วลงใหม่
ก็เล่นได้
เอาเหรอ
ผมเข้ามาผม
ถ้ากูตายนะ
ปืนอะไร
เยอะโดนลาวายิง
ลาวาอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ติ่งแตกอ่ะหลังไอ้มอส
ดูศพดิดูศพดิ
หลังผม
เนี่ยเฟิร์สอยู่ข้างเฟิร์สนี่เพชร
เฮ้ยโดนลาวายิง มันควักตู้
มองมาทางซ้ายนะ
เฮ้ยมันควักตู้ยิงผม
อ๋อพี่ลาวาแล้วลาวา
โอ้ตายเยี่ยมันเอาโรบอทยิงไหม
ลาวาแตกลาวาแตก
สวย
ซีซีใช่ไหมแตกแล้ว
เฮ้ยหน้าไอพี่พี่เฟิร์สหน้าพี่มีซาบอทอยู่
ลาวาหน้าผมลาวาหน้าผมลาวารักพ่อ
เออมีอีกตัวนึงมีอีกตัวนึง
ลาวาตัวรักพ่อ
โรบอทจีแตกแล้ว
มีอีกตัวนึง
แบบนี่เห็นดูดูที่อยู่
ตรงตู้แตกยังตรงตู้แตกกันนี่
เห็นแล้ว
ไปไป
ไม่ตาย
เฮ้ยบ้าสอะไรยิงอ่ะ
อุ้ยลาวายิงผมตายพี่ เฟิร์สดิเฟิร์ส
ไอ้มอส
พี่เฟิร์สเล็งมาตรงศพ
เล็งเล็ง
ไอ้พี่เฟิร์สอย่าพึ่ง
เฟิร์สเล็งมา
แบงค์ไปเกิดแบงค์ไปเกิด
ระวัง
ไม่มีใครเก็บให้ผม
นะพี่
โอ้โหดูดิระยะ
เฟิร์สเอาดิ
ไม่ใช่ซาบอทบนเขาอะ พี่เฟิร์สวิ่งกลับมาก่อนเก็บ